ก็สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการย้ายแอปธนาคาร เอส ซี บี นะครับ ย้ายจากมือถือเครื่องเก่ามาที่มือถือเครื่องใหม่นะครับ เครื่องด้านซ้ายเครื่องนี้ครับก็จะเป็นมือถือเครื่องเก่าที่ผมยังเข้าได้อยู่นะครับ แต่ว่า วันนี้ผมจะย้ายมาใช้ที่มือถือเครื่องใหม่ก็คือเครื่องนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเราก็ต้องนำซิมนะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราแจ้งไว้กับธนาคารนะครับ มาใส่ที่เครื่องใหม่เครื่องนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ต้องปิดเรื่องของตัวสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เราต้องใช้อินเทอร์เน็ตจากซิม ตามเบอร์มือถือที่เราลงทะเบียนไว้กับธนาคารเท่านั้นนะครับ เข้าไปที่แอป เอส ซี บี นะครับ ที่มือถือเครื่องใหม่ หน้านี้ให้กดปุ่มที่เขียนว่ายินยอม หน้านี้เขาจะถามว่าเราเป็นลูกค้าของ เอส ซี บี ใช่หรือไม่ ให้เราตอบคำว่าใช่ สำหรับในหน้านี้นะครับ ช่องแรกก็คือเราต้องใส่เลขบัตรประชาชนนะครับ สิบสาม หลักของเรานะครับ ส่วนช่องด้านล่างช่องนี้ก็คือเราต้องกรอกเป็นวันเดือนปีพศเกิดนะครับ กรอกครบแล้วให้กดปุ่มคำว่าถัดไปครับ สำหรับหน้านี้นะครับก็คือจะเป็นหน้าที่เราต้องยืนยันรหัส โอ ที พี ที่ธนาคารส่งมาให้ใน เอส เอ็ม เอส นะครับ เราก็ให้กดปุ่มติ๊กถูกตรงเบอร์โทรตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มคำว่าถัดไป จากนั้นนะครับเราต้องนำเลข โอ ที พี ที่รับในข้อความนะครับ มากรอกครับ หลังจากที่กรอก โอ ที พี แล้วนะครับ หน้าจอนี้ก็จะเป็นหน้าที่เราต้องใส่รหัสนะครับ ก็คือรหัส พิน หก หลัก รหัสที่เราเข้าแอปธนาคาร เอส ซี บี ตัวเดิมนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้แอปนะครับ ธนาคาร เอส ซี บี ที่มือถือเครื่องใหม่ได้แล้วนะครับ ในหน้านี้ก็จะถามว่าเราต้องการรับข้อความแจ้งเตือนนะครับ จากธนาคารหรือไม่นะครับ ก็ให้กดคำว่ารับการแจ้งเตือน ในหน้านี้ก็จะถามเรื่องของการรับการแจ้งเตือนทางอีเมลนะครับ จากตัวอย่างผมก็เลือกคำว่าไม่ใช่ตอนนี้ ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่ให้สแกนนิ้วนะครับ หรือว่าสแกนหน้า เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ตัวอย่างผมก็เลือกคำว่าไม่ใช่ตอนนี้ และตอนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเข้าแอปนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ที่มือถือเครื่องใหม่ ได้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ส่วนเครื่องเดิมนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปตอนนี้เราก็จะไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เครื่องเดิมก็จะขึ้นเป็นหน้านี้นะครับ ไม่สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ สำหรับวิธีนะครับในการย้ายเครื่องนะครับของแอปธนาคาร เอส ซี บี จากเครื่องเก่ามาที่มือถือเครื่องใหม่ขั้นตอนก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ